พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 2 สุขศึกษาและพลศึกษา
วงจรชีวิตของมนุษย์ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตาย มนุษย์มีการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันตามช่วงอายุต่างๆ และจะเป็นไปตามวงจรชีวิต ได้แก่ การเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย และนี่คือวงจรชีวิตของมนุษย์นะครับ เกิด แก่ เจ็บ ตาย มนุษย์เริ่มต้นจากการเกิด โดยอยู่ในครรภ์ของแม่ ได้รับอาหารจากแม่ทำให้เจริญเติบโต นานประมาณ 9 เดือนจึงคลอดออกมาเป็นทารก การเกิดเป็นการเริ่มต้นของชีวิตนะครับ การแก่ เมื่อเราเกิดเป็นทารก จะมีการเจริญเติบโตเป็นไปตามวัย คือ จากทารก เป็นวัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ จนถึงวัยสูงอายุ การเจ็บเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงวัย และเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น การไม่รักษาความสะอาดของร่างกาย ขาดการออกกำลังกาย หรือพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นต้น เมื่อร่างกายเกิดการเจ็บป่วย และไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง อาจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในที่สุดนะครับ การตายเป็นการสิ้นสุดชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งเกิดได้กับทุกช่วงวัย อาจมีหลายสาเหตุ เช่น ความเสื่อมโทรมของร่างกายจากการใช้งานมาเป็นเวลานาน การเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ หรืออุบัติเหตุเป็นต้น